สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาชงโอวัลตินสูตร ห้า ลิตร เอาไว้ทำกินทำขาย วิธีทำง่ายๆ ไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันได้เลยครับ น้ำเปล่า ห้า ลิตร ผงโอวัลตินใช้ เจ็ดร้อย กรัม น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม ครีมเทียมตาคอฟฟี่เมตใช้ สองร้อย กรัม นมข้นหวานตาคาเนชั่นขนาดน้ำหนักสุทธิ ห้าร้อยห้ากรัม ใช้ สอง กระป๋อง นมข้นจืดตราคาเนชั่นขนาดน้ำหนักสุทธิ สี่ร้อยห้ากรัม ใช้ สอง กระป๋อง เริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เรานำหม้อที่ใส่น้ำ ห้า ลิตรขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟแรง พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้วก็ให้เราปิดแก๊ส ยกหม้อลงได้เลยครับ พอยกลงมาแล้วก็ให้เราใส่ผงโอวัลตินลงไปขณะที่น้ำยังร้อนอยู่ ตามด้วยครีมเทียมคอฟฟี่เมต น้ำตาลทราย นมข้นจืด นมข้นหวาน พอใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็ให้เราคนให้ส่วนผสมละลาย ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ พอส่วนผสมละลายดีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอวัลตินสูตร ห้า ลิตร ชิมกันได้เลยครับ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งมา เทน้ำโอวัลตินที่เราทำไว้ลงไปได้เลย ชิมครับ หอมหวานอร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้ทำขายได้เลย วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ